มาดูเรื่องระบบทำความเย็นนะครับ เขาใช้คำที่มันต่างไปจากระบบปรับอากาศนะครับเขาเรียกว่า เป็น refrigeration system นะครับ ก็เท่ากับว่าเขาเน้นเรื่องพวกห้องเย็นอะไรพวกนี้นะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ ห้องเย็นตู้เย็นอะไรพวกนี้นะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยว มันจะมีตัวที่อาจจะต้องอธิบายนิดนึงก็คือตัวนี้นะครับเรื่องการทำความเย็นแบบดูดซึม แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันจะเป็นหลักการเดียวกับระบบปรับอากาศทุกประการนะครับเพราะว่าไส้ในอ่ะมันเป็นระบบปรับอากาศมันเป็นระบบทำความเย็นแบบอัดไอนี่แหละนะครับ ตัว vapor compression cycle นี่แหละนะครับ ระบบทำความเย็นเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับพวกตู้แช่ทั้งหลายพวกนี้นะครับ แล้วก็ จะหมายถึงนี่โรงน้ำแข็งที่เมื่อกี้เราพูดถึงในบทของระบบปรับอากาศนะครับ แล้วมันจะมีอันนี้อีกมันจะมีพวกตู้แช่แข็งอ่ะนะครับที่เป็น freezer cooler เนี่ย ที่มันอยู่ด้านหลังของ ศูนย์การค้าที่เราจะไม่เห็นนะครับคือแช่เย็นในตู้แบบนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ มันก็อาจจะคุมไว้ที่แบบ 0-5 องศานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตู้แช่พวก cooler freezer เนี่ยที่ใช้เก็บเนื้อหรือเก็บผักอะไรเนี่ยนะครับที่เป็นตู้เย็นเป็นห้องเย็นอยู่หลังห้างเนี่ย พวกนั้นเนี่ยมันจะเก็บต่ำกว่าศูนย์ก็มีนะครับ แล้วถ้าจะเก็บเนื้ออย่างเงี้ยถ้าแบบตามมาตรฐานที่เขาแนะนำคือสมมุติถ้าจะเก็บเนื้อให้มากกว่า 5-7 วันอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมิ -18 อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะไอตัวระบบทำความเย็นที่ทำความเย็นระดับนั้นนะก็คือหัวข้อนี้นะครับ แล้วก็มีโรงน้ำแข็งที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ที่ว่าถ้าเป็นน้ำแข็งซองแบบที่เรา คุ้นเคยกันอะบ้านเราอะก็คือเป็นบ่อน้ำเกลือใช่ไหมด้านล่างเป็นขดท่อทองแดงมีแอมโมเนียอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาน้ำแข็งเทใส่ซองเขาเรียกซองนะแต่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะแบบเมตร50-60 เซนนะครับแล้วก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็แช่ลงไปครับคือถ้าเคยกินไอเนี่ย อะไรวะไอติมที่มันเป็นไอติมเขย่าอะนะครับที่ว่าเทพวกน้ำขวดลงไปในหลอดสเตนเลสเล็กๆใช่ไหมแล้วก็แช่อยู่ในบ่อน้ำแข็งน้ำเกลือครับที่ว่าเขย่าเขย่า
ไอติมหลอดเหรอครับอาจารย์
เขาเรียกอะไรไม่รู้ ไอติมหลอดนี่แหละ ประมาณเดียวกันเลยแต่ว่านึกภาพว่ามันขยายเป็นหลายสิบหลายร้อยเท่าอะนะครับวิธีทำน้ำแข็งซองก็ทำแบบนั้นแหละนะครับ โอ้ยจริงๆโรงน้ำแข็งนี่มีเรื่องเล่าเยอะนะ ไอ้น้ำแข็งซองที่คุณกินเนี่ยมันคือแบบ เป็นวัคซีนชั้นดีเลยอะ เนาะ เพราะว่า คุณนึกภาพน้ำที่เอามาใส่ซองเพื่อทำน้ำแข็งอะเดี๋ยวดิดูดิมันมีแบบรูปบน เว็บให้ดูไหมวะ เล่าแล้วมันจะได้แบบได้บรรยากาศ นี่เล่าแล้วมันจะต้องให้เห็นบรรยากาศด้วย เห็นหน้าจออยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าพูดถึงอะไรเนี่ยน้ำแข็งซองคือหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นแท่งๆอย่างนี้นะ มันคือไอติมเลยแหละนะแต่ว่าเรานึกว่าภาพว่าเป็นบ่อน้ำเกลือใหญ่ๆไอแทนที่จะเป็นถังน้ำแข็งจะเป็นบ่อน้ำเกลือใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำแข็งตัวนี้เกิดจากการที่เราเทมันใส่ในซองสเตนเลสเนาะทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบ่อให้ดู เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เขาปิดฝาอยู่นะแต่ถ้าเปิดฝามาเราก็จะเห็นเป็นซองนะครับแล้วก็เทน้ำลงไปทั้งหมดก็จะแช่อยู่ในบ่อน้ำเกลือนะครับ เนี่ยทรงอย่างนี้เลย บ่อน้ำเกลือก็อย่างนี้ครับ ข้างล่างก็จะมีขดท่อทองแดงเมื่อกี้เห็นภาพแวบๆอยู่ นี่เป็นไง สีน้ำน่ากินไหมครับ แล้วก็ นี่ด้านล่างก็จะเป็นขดท่ออ๋อนี่มันเป็นฝาปิดไว้ แต่ด้านล่างจะเป็นขดท่อทองแดงอ่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่พอนึกภาพออกนะแล้วก็จ่ายมาจากไอ้ชุดนั้นน่ะ ชุดระบบอัดไอนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูว่ามันเป็นวัคซีนชั้นดีเนาะประการแรกก็คือ น้ำที่เรามาเติมใส่ซองนี่ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็จะเกิดจากการเอาน้ำสูบขึ้นมานะครับใส่บ่อแกว่งสารส้มตกตะกอนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้น้ำอันนั้นมา ช่วงหลังๆถ้าเกิดสะอาดขึ้นเขาคงอาจจะผ่านพวกระบบ RO อะไรพวกนั้นมาด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บก็เอามาเทใส่ซองใช่ไหมแล้วก็เนี่ยครับก็หย่อนไว้ในนี้แช่ไว้24ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะผมไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่แล้วมันก็จะแข็งนะครับ แข็งเสร็จปุ๊บเขาก็จะยกขึ้นมาทั้งไอ้ซองสเตนเลสอันนี้นะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำตรงนี้ครับเพื่อแช่น้ำอุณหภูมิห้องธรรมดานี่แหละเพื่อให้ขอบขอบมันน่ะ ขอบขอบมันละลายใช่ไหมแล้วเขาจะเคาะออกจากซองได้นะครับพอเคาะออกจากซองก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ในโรงน้ำแข็งเนี่ย ก็จะเป็นทรงประมาณนี้อันนี้คือบ่อใช่ไหมแต่ว่าช่วงที่เขาแกะซองออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมาวางตามพื้นตามอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใส่ไปตามพื้นนี่แหละ แล้วก็ไปขึ้นซาเล้งบ้างเข้ารถ ขนน้ำแข็งบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เขาอาจจะตัดเป็นก้อนเล็กๆที่เรียกว่าเป็นน้ำแข็งมืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยที่เห็นตรงนี้เนาะ จะขายเป็นมือจะขายเป็นกั๊กอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะตัดให้เป็นขนาดเล็กนะครับแล้วก็เอาไปทุบๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็ออกมาเป็นน้ำแข็งใส่ กระสอบมาแล้วก็ส่งตามร้านกาแฟอะไรที่เรากิน นะครับ ก็นึกภาพว่าเวลาเขาขนส่งไปตามพื้นเนี่ยนะครับก็คือเขาก็ใช้ระบบถีบเอานะครับคือใช้เท้าถีบเอาใส่ไปใส่มาบนนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องทุบเครื่องบดอะไรก็ว่าไปก็ลงมา พอมันเข้ามาอยู่ในแก้ว พลาสติกใสๆนะตามร้านกาแฟร้านอเมซอนร้านสตาร์บัคอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นแบบ ดูสวยงามอะแต่ว่าเราไม่เห็นอดีตมันว่ามันผ่านมือผ่านเท้าอะไรมาบ้างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำแข็งบ้านเราเนี่ยถ้าเราอยู่ได้ก็แปลว่าเราก็คุ้นเคยกับพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียอะไรที่มันอยู่ในนี้เรียบร้อยละ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะ สู้โรคเมืองร้อนได้นะครับ จากการกินน้ำแข็งเรานี่นะ
ผมต้านทานดีครับอาจารย์
ก็แบบที่เขาชอบบ่นกันใช่ไหมเวลาฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยเพราะว่าเขา สู้กับจุลินทรีย์บ้านเราไม่ได้อะไรเงี้ยเขาไม่คุ้นเคย บ่นให้ฟังเสร็จกลับไปดูอันนี้ต่อ ก็ อ่ะ เดี๋ยวจะไม่จบ ทีนี้ตัวนี้มันก็จะมีระบบพื้นฐานก็จะเป็นระบบ อัดไออันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีระบบดูดซึมนะครับ ตัวระบบอัดไอเนี่ยพื้นฐานก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคอมเพรสเซอร์คอนเดนเซอร์วาล์วลดความดัน evaporator อะไรตรงนี้ อย่างถ้าเป็นโรงน้ำแข็งเนี่ย evaporator ก็คือ ท่อทองแดงที่ขดไปขดมาอยู่ก้นบ่อ น้ำเกลือที่ทำน้ำแข็งนะครับ ถ้าเป็นตู้แช่มันก็จะขดอยู่รอบๆผนังตู้แช่นะครับอย่างอันนี้ที่เราเห็นในห้างเนี่ยจริงๆตรงนี้มันก็มีวิธีออกแบบของมันอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้าเราเอามือไปอังๆอ่ะตรงนี้มันจะมีม่านอากาศบางๆอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเปิดโล่งนี้นะคือมันจะมีม่านอากาศบางๆอยู่ นะลองไปสัมผัสดูได้มันจะมีกระแสลม เบาๆอยู่นะครับ ถ้าทำสองชั้นนะครับก็คืออย่างที่ว่าต้องทำความเย็นระดับติดลบอย่างเงี้ย เขาก็จะเอา evaporator ตัวหนึ่งไปต่อกับคอนเดนเซอร์ของอีกวงจรหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวงบนเนี่ยมันอาจจะทำลงมาถึง0 องศาสมมุตินะครับ อีวงข้างล่างนี่ก็จะทำลงไปถึงติดลบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เข้าใจว่าคุณน่าจะ เรียนในวิชา refrigeration มาบ้างละนะครับการที่เราจะมีระบบเดียวแล้วอัดลงไปจนถึงติดลบ18อะไรเงี้ยมันเปลืองพลังงานกว่าการที่คุณจะทำเป็น2 stage นะครับ แล้วเขาก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยไอ้ตรงที่ว่าแบบถ้าเป็นวงจรเดียวเลยเนี่ยมันก็จะมีพลังงานก้อนนี้กับก้อนนี้ที่ต้องทำอะไรเงี้ยนะไอ้ก้อนนี้ที่ต้องเปลืองอะไรเงี้ยแต่ถ้าทำเป็น2ชั้นก็จะประหยัดตรงนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ไม่พูดแล้วนะ มาถึงดูดซึมนะครับ ดูดซึมเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคือ มันจะมีหลักการที่เดี๋ยวจะต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยว